มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน Double สี่ ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว Double สิบสอง เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว เจ็ด เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล สุดยอด สุดยอด สาม สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว Double สิบสอง เสี่ยงดวง เปิดพิธีมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ทีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สิบ สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค หยุดพักก่อนนะ หยุดพักก่อนนะ สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว Double สิบ ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ตาฉันแล้ว Double หก หยุดพักก่อนนะ Double สิบ สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง Double สอง หยุดพักก่อนนะ สี่ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง เสี่ยงดวง สาม ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง หก ตาฉันแล้ว
ยอด
เก้า สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล สี่ สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เสี่ยงดวง Double สิบสอง เสี่ยงดวง สาม ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว Double สิบสอง เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว ห้า ไม่นะ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค สาม เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เก้า Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง สาม ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว แปด ไม่นะ Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค สาม เสี่ยงดวง สาม ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ เก้า ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ห้า Double สี่ Double สอง Double สิบสอง อย่าเอาเมืองฉันไป Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง สิบเอ็ด โปรดเลือกพื้นที่ ตาฉันแล้ว
เปิดพิธีมอบรางวัล
ห้า เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ไม่นะ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค หก เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สิบเอ็ด ตกพื้นที่พิเศษ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว